รองเท้าสตั๊ดสายสปีด สอง คู่นี้ เด็กสยามจะเลือกคู่ไหนกันระหว่าง
Adidas เอฟ ห้าสิบ Road to Glory และ Puma Ultra ไฟว์ Kid Super เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
สีเนี่ยน้องเตะบอลกันไหม
ปกติเตะครับ เตะทุกวัน
น้อง
เตะทุกวันครับ
เตะทุกวันครับ
อยากให้น้องเลือกว่า สอง คู่นี้ชอบคู่ไหน
ผมชอบ เอฟ ห้าสิบ ครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันเท่ดีครับ
ผมชอบ เอฟ ห้าสิบ ครับ มันเท่ดีครับ
ชอบ เอฟ ห้าสิบ เหมือนกันครับ มันเร็วดีครับ
ชื่ออะไรคะ
พลอยค่ะ
ฮานาค่ะ
มีแฟนหรือยัง
ยังไม่มี
อนาคตน้องมีแฟน อยากจะถามว่าสตั๊ดสองคู่นี้จะเลือกคู่ไหนให้แฟน
เลือกคู่นี้ค่ะ
คู่สีชมพูแล้วกัน
เพราะอะไรคะ
แสดงเป็นตัวตนเราดี
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปายค่ะ
ชื่อปันครับ
พี่อยากถามว่าจะเลือกคู่ไหนให้แฟน ถ้าแบบต้องซื้อให้แฟนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าซื้อให้แฟน หนูว่าแฟนเป็นคนแบ๊วๆเคยซื้อสีชมพูให้เลย
เพราะว่าอะไรถึงเลือกสีชมพูอะคะ
มันเด่นเลยค่ะแบบว่าวิ่งลงไปในสนามคือรู้เลยว่าคนไหนแฟนเรา
เป็นไงคะ ถูกใจไหมคะ ได้ยิน
ถูกใจครับรองเท้าบาสผมก็สีชมพูเหมือนกัน
อันนี้แปลว่ารู้ใจกัน
ถ้าเป็นเราถ้าเป็นเราเองก็คือเราก็จะเลือกคู่นี้ไหม
ใช่ผมเลือกคู่นี้นะ